ลูกหายใจครืดคราดเป็นหวัดมีน้ำมูก ดูแลลูกยังไงให้หายบอกหมดคลิปนี้ค่ะแม่ สวัสดีค่ะ พบกับแม่โบนะ เวลาที่ลูกเป็นหวัดคัดจมูกมีน้ำมูกหายใจครืดคราดส่งผลให้ลูกกินนมน้อยลง นอนหลับไม่สนิทคุณแม่ดูแลลูกแบบนี้ค่ะในทารกดูแลใช้น้ำเกลือหยดที่จมูกลูกข้างละ สองถึงสาม หยดด้วยน้ำเกลือจะช่วยให้น้ำมูกที่เหนียวนิ่มลงและขับออกได้ง่ายมากขึ้น หากลูกมีน้ำมูกไม่มาก เพียงหยดน้ำเกลือที่จมูกลูกก็จะช่วยให้ลูกหายใจได้โล่งขึ้น แต่หากลูกมีน้ำมูกปริมาณมากอาจใช้อุปกรณ์ดูดน้ำมูกลูกออก หรือหากลูกโตมาหน่อยชันคอแข็งนั่งได้ที่อายุประมาณ สี่ถึงหก เดือนก็สามารถล้างจมูกให้ลูกได้ ร่วมกับการดูแลร่างกายลูกให้อบอุ่น อากาศถ่ายเทสะดวก ไม่มีฝุ่นเพื่อลดการหลั่งของน้ำมูก ควบคู่กับการใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนประกอบของน้ำมันหอมแดง จะช่วยบรรเทาอาการหวัดคัดจมูกได้ แต่ต้องเลือกที่ผ่านการรับรองมาตรฐานจะได้มั่นใจว่าปลอดภัยใช้ได้กับลูกน้อย เช่น แผ่นหอมแดงเข้มข้นของ Little Heart ผลิตภัณฑ์ โอท็อป และเป็นเจ้าเดียวที่สกัดจากหอมแดงพันธุ์พื้นเมืองของไทย ปลูกในจังหวัดลำพูนแท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หอมแดงของดีบ้านเราคนไทยทำ ใช้งานง่ายแค่แกะ แปะเสื้อผ้าลูก ที่นอน ผ้าห่ม หมอน ติดในรถ หรือบริเวณที่ต้องการกระจายกลิ่น ก็หอมฟุ้ง บรรเทาหวัดลูกได้หอมยาวนาน ใช้ได้ทุกวันมี สอง สูตรให้เลือกใช้ทั้งกลางวันและกลางคืน สูตรกลางวัน Little Heart แผ่นหอมแดงเข้มข้นกล่องสีชมพู ลวดลายพี่หมีน่ารักมาก แกะแปะเสื้อผ้าลูกช่วยให้หายใจสดชื่นหายใจโล่งสะดวก และสูตรกลางคืน Little Heart แผ่นหอมแดงเข้มข้น และสมุนไพรจากธรรมชาติ อาทิเช่น คาโมไมล์ ลาเวนเดอร์ ช่วยให้หอมหายใจโล่งและหลับสบายตลอดทั้งคืน ลวดลายพี่ปาวานสุดน่ารัก ไม่มีกระบูนและพิมเสนใช้ได้ตั้งแต่ทารกแรกเกิดและทุกคนในครอบครัวแผ่นหอมแดงเข้มข้นของ Little Heart ที่บ้านแม่โบใช้มาโดยตลอด เวลาลูกชายแม่โบเป็นหวัดคัดจมูกภูมิแพ้กำเริบคือสงสารลูกมาก เพราะหายใจลำบากหายใจเสียงดังนอนไม่หลับ แม่โบเองก็จะให้ลูกล้างจมูกทานยาพ่นยาตามแผนการรักษา ควบคู่กับการใช้แผ่นหอมแดงเข้มข้นของ Little Heart แปะที่เสื้อลูกทั้งกลางวันและกลางคืน ช่วยให้ลูกหายใจโล่งสบายมากขึ้น เล่นได้และนอนหลับสบายได้มากขึ้น แม่ก็เบาใจค่ะ ด้วยกลิ่นหอมฟุ้งของหอมแดงเข้มข้น สูตรกลางวันแม่โบเองก็นำมาแปะเสื้อผ้าหอมสดชื่นมาก ส่วนสูตรกลางคืนแปะเสื้อผ้าก็ช่วยให้ผ่อนคลายหลับสบายมากแม่ และยังผ่านการรับรองมาตรฐานด้านการตรวจวิเคราะห์ผลทางห้องปฏิบัติการ ห้องปฏิบัติการกลางประเทศไทยจำกัด การันตีด้วยรางวัลจากกระทรวงอุตสาหกรรมและหน่วยงานของรัฐ ทีมงานผู้ผลิตอย่างมืออาชีพประสบการณ์มากกว่า สิบ ปี จากวิสาหกิจชุมชนประตูป่าโชคดี และผ่านการรับรองจากหน่วยงาน โอท็อป ยิ่งทำให้แม่อย่างเรามั่นใจในการเลือกใช้กับลูกๆค่ะเด็กกับหวัดน้ำมูกครืดคราดเป็นสิ่งที่ต้องเจอ แผ่นหอมแดงเข้มข้นของ Little Heart มีติดบ้านไว้ ลูกเป็นหวัดน้ำมูกครืดคราดเมื่อไหร่แกะแปะเสื้อผ้าลูก ก็จะช่วยบรรเทาอาการหวัดลูกได้ แม่ๆหาซื้อแผ่นหอมแดงเข้มข้นของ Little Heart ได้ที่เพจ วิสาหกิจชุมชนประตูป่าโชคดี Little Heart OTOP ร้านขายยา พี แอนด์ เอฟ ร้านขายยาเพียวใน Big C และร้านขายยาในโลตัส รวมถึงช่องทางออนไลน์ต่างๆ นอกจากจะมีแผ่นหอมแดงแล้วยังมีผลิตภัณฑ์กันยุงสำหรับเด็กอีกด้วย แม่ๆเข้าไปดูข้อมูลได้ที่เพจเลยค่ะ ฝากแม่ๆกดแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆของเราท่านอื่นได้รู้ด้วยนะ วันนี้แม่โบไปแล้ว สวัสดีค่ะ